คิวครับแล้วบอสดีไหมมันก็ดีของมันอะมันก็ดีทุกคนนั่นแหละค่ะทุกคนมันก็ดีในส่วนของมันมันใครจะไปดีร้อยเรื่องขนาดหนูเองก็ยังดีบ้างไม่ดีบ้างคนถามก็ยังไม่รู้ดีกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมล่ะแล้ววันนี้คุณพี่ทำดีทีทางาในเทศหรืบางวันหนูก็ดีบางวันหนูก็ไม่ดีก็ตามอารมณ์แต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตตามนี่แหละค่ะโลกมนุษย์เกิดมากินขี้ปีนอนแล้วก็ตายไปคุณพี่ ส่วนเรื่องคลิปมีคลิปจริงค่ะเป็นโมเมนต์ที่ถ่ายกันและอยากดูกันแค่สองคนไม่ได้อยากให้ใครดูแล้วก็ไม่อยากจะปล่อยสู่สาธารนณะมันเป็นคลิปที่เป็นโมเมนต์ถ่ายในห้องไม่ได้โป๊เปลือยอะไรส่วนตอนเนี้ย <5. S 1> ส,ส่วนตอนนี้พอมีเรื่องนี้ขึ้นมาพวกเว็บพนันต่างๆมันก็เอาคลิปคนหน้าเหมือนหรือ AI มาตัดต่อเพื่อเพื่อผลประโยชน์ของ พวกเขาเองซึ่งต้องจ่ายค่าเข้าไปดูว่าคนนี้นู้ยก็ดูดออกมาแล้วส่งต่อซึ่งบางคนน่ะ <c oughs> เข้าใจว่าเป็นหนูเรื่องอื่นไม่เครียดเลยเครียดตรงที่ลมนมเหลียวหูเสื้อไลหนุ่ยแหลกกูลื่นคุ้นไม่เสื้อหลุดแค่นี้มันเป็นการดิสเครดิตกันอ่ะมันไม่เสด้หลุดเข้าใจป่ะของพี่คุณไม่ชหาคนที่มันเสืกว่านี้ได้ไหมแล้วนมอ้อสตอรี่ลมนม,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 มให้มันสวยหน่อยได้ไหมให้มันเป็นลงทรงหน่อยนิดนึง ขอเอาคนที่เป็นเทคนิคดีมาหน่อยขอคน <c oughs> ที่แบบมันตรงปกได้ไหมมันตรงปกกับบนเวทไีไหมหนูหนูรับพูดว่าหนูตรงปกจบพี่ปุ้ยเป็นคนไม่ดีหรอครับพี่ต้องแยกระหว่างดีกับถูกใจนะมันดีขายเรื่องดีมันดีแต่บางทีแม่บงแม่บ้านอ่ะเราจ้างได้แต่เรื่องอื่นๆที่ทํากันได้สองคนเราจ้างไม่ได้คีเข้าใจใช่ไหมคะความดีมันไม่ใช่ผลตอบแทนของความรักเข้าใจปะ้ะ นะเอาปัจจุบันสิคุณพี่เพราะฉะนั้นหนูเคยไปคบพระตัวแห่งดีเ,เป็นพระที่พีถามว่าเอเรื่องทำแบบพวกหนเข้าอ,อ่ะไอนี่ไหมดีแต่ว่าตรงนั้นรถจ้างแม่บ้านทําได้หนูมีแม่บ้านสองคนนะคะแล้วพี่ปุ้ยไม่เคยได้ต้องทํางานบ้านนะคะบางทีมันเป็นเขาพูดหยอกเขาไอ้น่นนั่นคนจะว่าเขาถูบ้านอะไรเขาไม่ได้ถูบ้านนะคะทุกคนเขาไม่ได้ซักผ้าให้หนูนะคะหนูมีแม่บ้าน แต่บางทีโมเมนต์ต่างๆอะไรเงี้ยที่แบบว่าการเข้าสังคมอะไรต่างๆที่แบบเวลเราไปเจอเพื่อนเจอฝูงหรือว่าอะไรอย่นนางเงี้ยค่ะทุกคนมันเป็นสิ่งที่เราจะจ้างแม่บ้านไปออกงานแทนกับเราไม่ได้ไม่เ,น,เนจ้างแม่บ้านไปงานบรรจุจ้งาง่าคืออย่างเ่ออย่างเรื่องงานมันเกิดหรือว่าอะไรเนี่ยมันหนูไม่ได้เกิดปีเดียวหนูไม่ได้เกิดคนเดียวมันคบกันมาเก้าปีมันเกิดมีเก้าครั้งไม่ใช่ครั้งแค่ครั้งล่าสุดหรือว่าครั้งอะไร